กรึบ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 สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบีศูนย์ในช่องซ่อมเซียนปั่นนะครับทุกคนก็ ไม่พูดแม่ทำเพลงนะผมขออนุญาตหลายสิบหลาย bet สิบหลายสิบอะไรวะหลายชิว bet สิบสักสามสิบไม้ warm เชิงนะครับเออดูซิว่ามันจะมาแบบแตกร้อยแตกล้านสักเท่าไหร่นะครับก็ไปรุ้นกันนะครับเอออันนี้เป็นยูทเก่านะแต่เขาเอ้ยเป็นยูทใหม่ที่ไม่เคยเติมไม่เคยแตะ ไม่เคยหมุนเลยสักไม้นะครับเออเพราะแบบว่า เขาก็ เป็นผู้ชมบ้านทางบ้านคนใหม่นะครับที่เพิ่งมาเข้ารับชมกับผมนะครับแล้วเขาก็ได้รางวัลส่วนนี้ไปนะเออเพราะผมบอกแล้วนะครับใครที่ร่วมกิจกรรมและทำในตามเว้ยกำลังแพร่มกำลังแพร่มไปเวน ทำตามที่ผมบอกนะครับทุกคนยังไงทุกคนก็ได้นะครับไม่ว่าทุกคนจะเป็นยุทธเก่ายุทธใหม่คนดูใหม่คนดูเก่านะครับได้หมดทุกคนนะครับทุกคนเออได้หมดทุกคนอยู่แล้วนะครับขอแค่อุ้ยอุ้ย เชี่ยเคไม่มาดูดิเคมาแตกพันอยู่ ก็ ขอให้ แค่ทำตามนะครับทำตามที่ที่ผมบอกที่ผมขอนะครับแค่นี้แหละทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชมทางบ้านคนใหม่หรือคนเก่านะครับได้หมดนะครับกิจกรรมที่สามผมบอกเลยว่า แตกร้อยแตกล้านชัวร์นะครับได้สามหมื่นสี่หมื่นกันแน่นอนนะครับการชวนหน้านะครับอันนี้ก็ได้สองหมื่นกว่าทุกคนนะครับได้สองหมื่นหมื่นกว่าทุกคนเลยนะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือว่าหนึ่งนะครับติดตามผมทั้งสองช่องนะครับสองช่องนะแล้วก็สองนะครับก็สมัครยูทรอผมไปเลยนะผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับเออผมจะได้ไม่เสียเวลาในการที่แบบว่าต้องรอพวกคุณสมัครอีกรอบนะครับก็คือสสมัครรอไว้ให้ผมเลยอะ เออนั่นแหละทุกคนหรือว่าใครที่สนใจที่จะเอาไปเล่นก่อนนะครับก็ได้นะผมไม่ติดนะเพราะแบบว่าจะเป็นยูทเก่ายูทใหม่มันไม่สำคัญนะครับเออมันอยู่ที่เวลาเกมของมันนะ อย่าไปหาเชื่อนะครับอย่าไปหาเชื่อที่เขาบอกว่ายูทใหม่จะแตกดีนะครับผม ผมเคยลองแล้วทุกคน ผมเคยผ่านสูตรพวกนี้มาแล้วนะก็คือมันก็เหมือนเดิมนะครับมันก็เหมือนเดิมนะยูทใหม่ยูทเก่านะครับมันอยู่ที่เวลาการแตกนะแค่นั้นเลยแล้วเล่นต้องมีสติต้องเล่นตามเวลาของมันนะครับเออก็ชิวๆนะครับชิวๆ bet สิบก็ฟรีแล้วก็เปลี่ยนไม้เอา bet สี่สิบเลยเอ้ย bet ห้าสิบเลยไป bet ห้าสิบเล่นให้ถึงสองหมื่นดีกว่าผมรู้สึกว่าคลิปเมื่อกี้มัน คลิปเอ่อคลิปช่องหลักอ่ะมันถึงสองหมื่นช้านะครับเออมันถึงอุ้ย ไอ้เชี่ย อสุจาร์อสุจาเต็มหน้าไอ้เชี่ยเฮ้ย อสุจาเต็มหน้าเมื่อกี้ทุกคน อสุจาเต็มหน้า ไอ้เชี่ยเอ้ยแต่ตัวแม่งเหมือนอสุจาจริงนะเว้ยทุกคนเออ ตัวแม่งเหมือนอสุจาจริงตัวแม่งแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆเออดำๆหน่อย แม่งโคตรเหมือนอสุจาอ่ะไอ้เชี่ย ก็ไหลชิวๆนี่โอ้ยสวยน้อง ถูน้องทำดีถูน้องทำดี สุดทำทำดีจ้าเออ คิวโอ้โหไอ้เชี่ย จะไหลชิวแล้วจะไหลชิวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับทุกคนใกล้แล้วนะครับ ยังไง น้อง สวยน้อง ถือน้องทำดี เอ ต่อเออโอ้โห เอ น้อยว่ะ เอ น้อยจัด วิอะไรต่อ อุ้ย เอ ต่อสวยน้องดูดิดูมันไหลทุกคนมันไหลดีไหลชิว ดูดิดูดูตัวเหมือนอสุจาร์ป่ะโคตรเหมือนอะโคตรเหมือนนะทุกคนโคตรเหมือนเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริงเออ ไหลชิวๆไหลชิวๆไหลชิวๆ ขนาดแม่งเป็นตัว J ตัว K อะไรน้อยๆนะครับทุกคนแม่งแตกเป็นพันได้อะเออก็คิดเอานะครับตัวคูณมันเยอะจริงนะ เวลามันไหลมันไหลชิวจริงนะเนี่ยเนี่ยดูดิดูมันไหลดิโคตรน่าเกลียดอ่ะโคตรบวยอ่ะทุกคนโอ้โหไอ้เชี่ยเข้าแก๊ป เข้าแก๊ปนะครับเข้าแก๊ป ไปเปลี่ยน bet เป็น bet ร้อยนะครับ bet ร้อยขยับเป็น bet ร้อยต่อไปนะครับเออ เราจะสุดโดยที่ไม่มีเธอแค่นั้นแหละ โอ้เธอ เจ็บจี๊ด นี่ไป bet ร้อยรออยู่นะครับถ้า bet ร้อยยังไม่ถึงสองหมื่นก็ถ้ามันเข้าฟรีก่อนยังไม่ถึงสองหมื่นก็ bet สองร้อยนะครับ โอ้โหไอเวน กูจะไหลนอกไปชิวๆ เอาจริงเนี่ยเอาจริงนะสาวเกาหลีนะครับมันเข้าฟรีจริงก็จริงนะทุกคนแต่มันแจกไม่เยอะทุกคนดูลองลองดูลองสัมผัสดูนะครับว่า ไหลนอกกับไหลในอันไหนมันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า ไหลนอกมันมาดีกว่า ไหลในมันมาแบบน้อยๆเข้าใจว่าทุกคนเออ ไหลในมันมาแบบน้อยๆแบบไม่รัวๆเรียงอ่ะจ้า เออมันไม่มาแบบรัวๆเรียงๆอ่ะทุกคนดูดิดูมันมาดิ วุ้นสองไอเวน โคตรบวยอ่ะโคตรบวย เออเออ เออเออเออ ว้าว คิว โอ้โห คิวไม่มา คิวมาแตกของจริง คิวมาแตกของจริง ไอ้เชี่ยดูมันมาเด็ ก็เยอะนะอืม <laughs> แต่หกพันโอเคว่ะเออแม่งเสือกโอเคเฉยเลย แม่งเสือกโอเคเฉย โอ้น้อง โอ้โหคิดว่าแตกใน แม่งแตกโอเคเฉยว่าแตกใน ยังไง โอ้ โอ้โรงเรียนจีนไอเวน เรียบร้อยเจ็ดพันห้านะครับแปลไหลสองร้อยต่อ แปลไหลสองร้อยต่อ เข้าฟรีนะโมพุทธายะ นี่ไง นี่ไง ไม่ต้องเข้าฟรีแล้ว ไม่ต้องเข้าฟรีแล้วเข้าฟรีแตกหมื่นแน่นอนไอ้เชี่ยแม่งเข้าฟรี กดหยุดเลย นี่คิดว่าเข้าฟรีสับหลอกไอ้เชี่ยนี่สับหลอกแม่งสับหลอกผม สับหลอกสับหลอกไอ้เวน โอ้ไม่สับหลอกของจริง เข้าฟรีสองหมื่นแน่นอนครับสี่พันได้อยู่แล้วนะครับเออเฮ้ย อุ้ยเอสวยว่ะ อุ้ย เอหมื่นนี่เฮีย คนนี้แม่งน่าจะแจ็คพอตแน่เลยผมว่านะเออ ถ้าแม่งแตกดีเอาไปเลยนะครับถ้าแม่งแตกดี อุ้ย คนนี้น่าจะแจ็คพอตถ้าเกินสี่หมื่นก็คือแจ็คพอตนะครับถ้าเกินสี่หมื่นนะเกินสี่หมื่นก็คือแจ็คพอต นะครับ เออไปปิดแบบสวยๆคิดว่าจะไม่ได้ อุ้ย เฮียแจ็คพอตของจริง ยินดีด้วยนะครับทุกคนนะเออใครที่เป็น user นี้นะครับใครที่เป็น user นี้นะก็ยินดีด้วยนะครับที่แตกแจ็คพอตคนที่สองไปนะครับทุกคนเออตอนแรกก็กะจะให้ กะจะให้มันถึง สองหมื่น นะครับยินดีด้วยนะครับที่คุณได้แจ็คพอตนะครับก็แตกไปเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะอุ้ย ไอชี้ของจริง ของจริงของจริงจัด ของจริงจัด เชี่ยของจริงก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับใครที่อยากเล่นตามนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับหากดหาตามกันได้นะครับ ใครที่อยากให้ผมไปเล่นเกมไลน์บอกผมได้นะครับแต่ผมจะไปหาเวลานะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับ